สวัสดีเกมเมอร์สายฟรีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพวกเราในซิทคอมไต่แรงของพวกเรานั่นเองประเดิมด้วยเกม Chess rush ในวันนี้เราจะไต่แรงหรือว่าตกแรงกันไปดูกันเลยครับ อ่าฮ่าเป็นลิงเพียงตัวเดียวซะด้วย มีคนไทยไหม ไม่มีเลย น่าจะมีแค่เราคนเดียว อิตาลีนั่นเหรอ โอ้โหมีโทริโกะด้วย ถ้าจะติดอนิเมะน่าดู อารีนามาตรฐาน อ่าฮะ ซื้อหุ่นยนต์ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ ไนติงเกลแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวไงก็ขอบูทตรงสู้กับสัตว์ป่าไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาวันไหนดีวะ ซื้ออันนี้มาก่อน เจอดีๆแล้วค่อยเอามาอีก อ่านี่ไง ยังไม่พอ เจอขัดไปก่อน โอ้ยแต่ตัวนี้มันแรงตรงไหนวะ แล้วก็เอาให้ มังกรไปก่อนแล้วกัน จะเรียกน้องว่าปะการังนะครับ เพราะว่าร่างสามของน้องมันเหมือนปะการังมากเลย ฝั่งตรงข้ามมีเอลนะครับ แล้วก็ Undead Punisher ของเรามีแค่เอลอย่างเดียว โอ้ อันนี้แพ้ยับเลยครับ เพราะว่า combo ยังไม่มากพอ ขายอันนี้ไปเลย น่าจะซื้อไอ้ตัวเมื่อกี้มานั้นอะ น่าเลย ทำไมอันเดสออกยากออกเย็นจังวะ โอ้ นี้ไม่ค่อยเจอตัวที่ต้องการเลย ไม่นะแพ้อีกแล้วแพ้แน่เลย <laughs>
Bruh.
โอ้โห ช่วยออกตัวที่มันจะเป็นจะเป็นหน่อยก็ได้มั้ง เนี่ยออกมาทำไมตั้งหนาไม่รู้ เปลี่ยนละ ไม่เคยเจอเลยเปลี่ยนตัวแท้งอะ เปลี่ยนนี่ด้วย ไม่น่าได้เจอละ โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอ น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเนี่ย ถูกทรงละ เนี่ยทั้งเกมไม่ได้สักคอมโบอ่ะ ที ไปหมดเลย ไป เออ ใส่ตัวไหนดีล่ะเนี่ย รอบครับเมื่อกี้ติดธุระนิดหน่อยอ่ะ กำลังคุยกับแม่เรื่องเคลียร์ค่าเทอม นะครับ อ่ะช่วยกันนะช่วยกัน <laughs> โอเคผ่านไปแป๊บเดียวก็รอบที่สิบหกแล้วขออภัยเรื่องความไม่สะดวกเมื่อกี้ด้วยนะครับ โอเคอันนั้นเขาชนะเราก็ดีใจด้วยครับ แต่ไม่นานหรอก เพราะผมก็ชนะ จะชนะเหมือนกัน โอเคขายไป อือหือ ต้องขายดาคุงก็ บอกไว้แล้วกัน เดี๋ยว เอากอบลินตัวนั้นก็ได้ กี่โมงละเก้าโมง พนิชเชอร์มนุษย์และเอล ที่ใครปล่อยอะไรใส่วะ ซื้อมาก่อนถือไว้ก่อน โอเคเหลือไว้สักสองก่อนก็พอ เออ แต่ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าผมไปเริ่มอีกแมตช์หนึ่งก็ เชื่อเชื่อได้ครับเพราะว่าชื่อคนเล่นเขาเป็นคนเดียวกันเขาเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะโดนหาว่าไปเริ่มตามใหม่แล้วมานำอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบ ไม่มีคนไม่มีเพื่อนมาเอ้ยเอ้ยทำไมเขาไม่อ๋ออันนั้นยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลย เพราะสงสัยว่าทำไมไม่อัพสามดาว เอออ๋อคนนั้นตัวเรา ดาร์กจูซ่า เอาลิลิตมาก่อนแล้วกัน ขายลิลิตไปเลยแล้วกัน ทำอย่างนี้เพราะว่า อะไรไม่รู้ช่างเถอะ โอเคดักโจซานไม่อ่านชื่อผิดขออภัยด้วย เมื่อกี้เสียงหลง ไม่ทันแล้ว นี่เนี่ย ถ่วงเวลาเก่งจริงๆ แพ้เลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห คีสองพัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้คีมาจากไหนวะ ดักโจซานดักโจซานดักโจซาน อ๋อ คีมันอยู่ในอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ใจเกเรเลยคราวนี้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ เราต้องอัพเวล ตัวเองให้ได้ก่อน ขายพี่ปะทองไปแล้วก็กัตตันไป <coughs> โอ้โห ตายแน่งานนี้ แต่ยังโชคดีนะที่ตาต่อไปสู้กับมันป่า กระโดดทีไส้ไหลเลยอะ ไอตัวก๊อบบินนั่นน่ะโหดจริง นี่เขาสู้กับเรา แล้วก็ เพิ่มไปเลยใครกลัว <laughs> เฮ้ยกลัวจะไม่ได้วอลล็อกนี่แหละโอ้ ถ้าเก็บกัตตันไว้ก็น่าจะสักสามดาวไปแล้วอะแต่ เราเอาแค่สองดาวก็หัวแล้วกัตตันอะ ต้องการโล่หรือของเวทดีกว่า เอาเหอะ Warlock ตัวไหนก็ได้ขอแค่เป็น Warlock ก็พอ ตอนนี้เราจะได้แข็งแกร่งขึ้น ทะยานขึ้นไป ในจุดสูงสุด แล้วก็กลับดาวนาเมคได้เลยเย้ Punisher เหรอ ฮึม เออ เอาเดมอนไปก่อนอะ เอาสวินไป มีนานาไว้ก่อน นี่เลือดหนึ่งพันใส่ให้ไป เออ อุ้ยอุ้ยผิดตัวผิดตัว เป็นวอลล็อกละ ใส่เลือดให้ ลิลิทแล้วก็เวนอมใส่ให้ลิลิทแล้วกันลิลิทบาง ตอนนี้มีโอกาสชนะสูงครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้ โอ้โห ยับเลย ทีนี้เราก็เห็นกองทัพของคุณแล้วนะครับอืม อย่าฆ่ากันเลยนะ อย่าฆ่าผมนะเพราะว่าผมอุตส่าห์แบบตัวใหญ่เท่าหนุมานขนาดนี้ เซตอะไรเอ่ยเป็นมนุษย์สี่กันเวท เออ กลับเข้าที่ดีกว่า พายโรนอนยูเดกูน ถึงจะมีตัวห้าดาวแต่ถ้าไม่มีคอมโบนี่ก็ซวยเหมือนกันนะครับ ถึงมีห้าดาวแบบมันก็ไร้ประโยชน์ไปเลย ที่ประตูใส่มัน โอ้โหเกือบตาย เกือบรู้ ไอ้ตูดอยู่ไว้ <sighs> โอ้ยอันตรายละ เราต้องแฮปอัสมาร์ท กินโอวัลตินทำให้เราฉลาด ฉลาดทิพย์ เราต้องเคลื่อนมาข้างหน้าให้หมดเลยเอาอันนี้ไว้ เออเอาไว้กลางๆ แล้วก็ยิง support จากตรงนี้ไปเลย ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องขยับเพราะว่ามันไปด้านหลังอยู่แล้ว โอ้ไม่นะตานี้เรามีโอกาสแพ้ <laughs> ปักดาบมารัวๆเลย เอาละสิตัวทำ damage ตายซะละ เอาชนะชนะต้องชนะต้องชนะ เป็นตัวเดียวที่เฉียวเฉียดจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซิคอมไต่แรง ในวันนี้ ขอขอบคุณที่รับชมครับแต่ อยากจะไปยืนยันสักหน่อยว่าตานี้เป็นตาที่แข่งจริงๆนะครับไม่ได้ไปเริ่มตาใหม่อย่างนั้นน่ะ นี่นะครับถ้าจะยืนยันก็ คุณเดท เดทเลเวอร์อันนี้นะครับ ครับจำชื่อคุณเดทเลเวอร์ไว้ก่อน มันจะโฆษณาอะไรตอนนี้เนี่ย บันทึกนะครับ อันนี้คือได้ที่หก ตาที่แล้วไม่มีคุณเดเลเวอร์นะครับ นะ <laughs> เป็นไทยสี่นัวสี่ ทีนี้ก็ แพ้เพราะว่าเสียเปรียบเรื่องจำนวนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตาล่าสุดที่แข่งมาครับนี่ครับเดเลเวอร์ ก็สำหรับซิทคอมไต่แรงในวันนี้ของเราก็จบลงไปแล้วนะครับหากใครชอบก็กดไลค์หากใครอยากจะรู้หรืออยากจะดูข่าวสารต่อไปหรือคลิปใหม่จากเราก็กดติดตามเอาไว้เลยนะครับ